นี่ครับ โอ้โห โอ้ สวยมากครับ ดูครับ อื้อหือ ซ่อนตัวอยู่ครับ นี่ สีสวยด้วยครับ นี่ครับ อื้อหือ สวยมากเลย เห็นไหม นี่ครับ ได้มาแล้วครับ นี่ครับ อื้อหือ สวยมากครับผม โอ้ หลุดไปแล้ว เสียดาย วันนี้ โอ้ อันนี้สวยมากครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมากเลยครับผม ดูครับ โอ้ เจอตัวแล้ว สวยมากเลยครับผม อื้อหือ ตัวโตด้วยครับ โอ้โห สวยมากครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ อื้อหือ <laughs> สวยมากๆ ครับผม นี่ สวยมากครับ ดูครับ นี่ เร็วมากเลยครับ เจอไหม เจอหัวแล้วครับ โอ้โห สวยมากครับ เห็นไหม นี่ครับ เห็นไหม นี่ โอ้โห สวยครับ หลุด สวยมากครับ นี่ครับ ดูครับ สวยมากครับ สวยเลย โอ้ นี่ เรียบร้อยครับ ดูครับ ไม่มีครับ ทำไมไม่มีล่ะครับ โอ้ นี่ไง เจอแล้ว สวยมากเลยครับ ดูครับ โอ้โห สวยจริงๆ ครับ ดู นิลครับ สวยมากครับผม มันจะมีหรือเปล่า โอ้ มีอยู่ครับ สวยมากเลยครับ เขียวมรกตเลย โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ เป็นปลาที่ตัวใหญ่มากครับที่นี่